โอ้โห ยัง ขนาด ใส่เลย เนี่ยเห็ด มีแต่เห็ด เห็ดจ้ะพี่น้อง ใส่ชีสหลายๆมักชีส แซ่บๆพี่น้อง ได้หยังกินแลงค่ำมื้อนี้ มาเด้อค่ะ มากินนำกันฮาดเป็นตาแซ่บเนาะ โอ้ย อันนี้ชีส ก็มาขูดใส่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ มาจ้ะกินข้าวนำกัน มื้อนี้ได้อ่า ยังล่ะ <laughs> เนาะค่ะเนาะหมู่บ้านนี่ไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดได้เห็ดเผิงมาค่ะก็เลยอันนึกอยาก นึกอยากเลยสิเฮ็ดซอส ซอสอ่า อาหารฝรั่งตอนแรกว่าสิเฮ็ดสปาเกตตี้ อันบ่มีอัน ซอสมะเขือมะเขือเทศนะคะมะเขือเลนเนาะบ่มีก็เลยได้ เอาเป็นซอส เขาเอิ้นว่าหยังอ่ะเอ่อ Braten sauce ว่าซั่นว่าภาษาฝรั่งเนาะ ใส่เนื้อใส่เห็ดปาดเบิ่งดูพี่น้องเห็ดเห็ดเบิ่ง ให้เบิ่งดอกมันเห็ดหินไปหาหมู่บ้านเนี่ย บ้านเฮาก็เห็ดเผิงเนาะค่ะเนาะเนี่ย เบิ่งขามันดู อืม มันจะแซ่บ เนี่ยเห็นบ่ แซ่บแซ่บหวานหวานนัวนัวค่ะ พี่น้องอืม ใส่พริกป่นจักหน่อยเนาะเพื่อความ แซ่บ โอ้ คักบัดทีนี้มามาพี่น้องจ้า ข้าวแลง ดีใจหลายได้ไปกินเห็ดมา แซ่บ ไปเก็บเห็ดมากกันเลย เห็ด เนี่ยค่ะ อาหารฝรั่ง แซ่บอยู่ <laughs> มันไม่ผักเนาะ กินกับมะละ แซ่บ เส้นสปาเกตตี ได้เห็ดมากนะพี่น้อง โซ่อีกกันเห็ด นี่ไหม คนฝรั่งเขาก็เอิ้นสไตล์พินเนาะ เห็ดหินเห็ดเผิงบ้านเฮาจ้ะ เอามาเห็ดซอสซอสแล้วก็ราด เส้นสปาเกตตีอ่ะพี่น้องดู คักแน่ เมื่อวานนะได้มาจุ่มหนึ่ง <laughs> เบิ่งอันนี้พี่ ได้ยุ่มหนึ่งจ้ะ มามาจ้ะแซ่บๆน้ำกัน แซ่บอยู่ กินหยังก็แซ่บหมด ใช้แครอทพร้อม